Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรานะครับ ช่อง Omelet Kids Club นะ วันนี้แม่อุมาทำอะไรคะเนี่ย
จะมาซื้อกล้อง
มาซื้อกล้องเลยเหรอ ซื้อกล้องไปทำอะไรครับเนี่ย
มาถ่ายคลิปน้องเด็ก
อ๋อ จะทำช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะครับ ก็เพื่อนๆ FC ออมเล็ตนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเฌอเบ็ทด้วยนะ จะมีช่องกับเขาแล้วนะ ออมเล็ตคะ น้องจะมีช่องรู้สึกยังไงครับ รู้สึกอิจฉาน้องหรือเปล่าฮะ ไม่นะเฌอเบ็ทช่องหนูชื่ออะไรคะ
ค่ะน้องคือแบบนี้ค่ะ
น้องเฌอเบ็ทฟันนี่นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะเดี๋ยวเพิ่มจะขึ้นไว้ให้ข้างบนนะครับผมอ่ะตอนนี้เรามาที่ร้านโซนี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดูว่ามีกล้องอะไรบ้าง ที่เล็งกล้องยี่ห้ออะไรไว้ครับผม โซนี่นะ วันนี้กล้องที่เลือกจะเป็นโซนี่รุ่นนี้นะครับ เป็นตัวใหม่นะฮะตัวนี้ก็สวยนะ มีเลนส์มีอะไรด้วย แล้วก็ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับผม แม่วุจะมาทำช่องของเฌอเบ็ทฟันนี่ใช่สีนี้ไหมครับแม่วุ
ไม่สีขาว
สีขาวเลยเหรอ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าสีขาวเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปติดต่อเขาก่อนนะ กล้องรุ่นนี้เขาชื่อว่ากล้องโซนี่ ZV-E10 นะครับผม ZV-E10 นั่นเองนะ แล้วก็กล้องตัวเนี้ยจะเป็น ZV-1 ตัวแรกที่พ่อเอ็มใช้อยู่นะตัวเนี้ย นี่แล้วก็ตัวนี้แม่อูจะใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้จะดีตรงที่มันสามารถเปลี่ยนเลนได้นะแม่อูถ่ายสวยถ่ายงานรีวิวได้ด้วยเนี่ยเลนตรงนี้จะถอดออกมาได้ ตัวนี้จะเป็นเลนตัวเดียว แต่ตัวนี้จะดีกว่าออกมาทีหลัง แล้วก็ ระบบอะไรต่างๆ ถ่ายรูปอะไรจะสวยกว่าด้วยเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบให้ดูเลยเนี่ยให้ลองดู เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกล้องใหม่สำหรับช่องน้องเฌอเบ็ทนะ เด็กๆเข้ามาก็ไม่เบื่อเลยนะครับ มีทีวีสวยๆให้เด็กๆดูด้วยนะครับนี่ดูดิภาพสวยมากเลยนะ เป็นทีวีจอยักษ์มากเลย75 นิ้วนะครับ ภาพคมกริบเลย สวยไหม นั่งดูไปก่อนนะคะ อย่าดื้อนะคะ อย่าดื้อนะคะพี่ออมเล็ตน้องเฌอเบ็ท เด็กเดินดูได้นะ แต่ห้ามจับนะ อย่าไปจับของเขานะคะ ก็เป็นหอยของเขาโชว์เนี่ย ที่นี่เป็นร้านโซนี่คือแบรนด์สินค้าจากญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสินค้าที่โด่งดังนะครับ มีคุณภาพนะ ลองเดินดูได้ว่าเขามีอะไรบ้าง มีทีวี มีรีโมท มีหูฟัง มีสารพัดเลย แต่อย่าไปจับของเขาน้องเฌอเบ็ทไม่จับนะ น้องเฌอเบ็ทฟันนี่ไม่จับนะคะ โอเคไหมคะ ไม่ดีนะ
โอ้กันน้ำได้ด้วย
ไปเดินดูพาน้องไปเดินดูแล้วไป เด็กมานั่งดูอีกแล้ว ตรงนี้เป็นจอใหม่ด้วย โอ้โห ใหญ่กว่าเดิมอีก โอ้โห นั่งดูกันสบายนะ เด็กๆ ตรงนู้นมีอะไรสวยกว่าอีกไป ดูตรงนู้นสิ นั่งตรงนี้นี่สวยมากเลยเนี่ย โอ้โห เป็นจอ OLED เลยนะ ระหว่างรอพนักงานเด็กๆเขาก็วิ่งซนกันอยู่ข้างในนะครับ ออมเล็ตขาระวังไปชนข้าวชนของกันนะ รู้ไหมคะ ดูน้องเฌอเบ็ทด้วยนะคะดูภาพสวยไหมภาพสวยไหม อยากได้ไปไว้ที่บ้านไหม ครับกล้องโซนี่ที่แม่อูจองไว้นะครับนี่จะเราก็มาช่วยกันนั่งดูวิธีการสาธิตแกะกล่องนะครับ เพราะว่าอาโอจะเป็นคนถ่ายด้วยนะฮะช่วยกันดูนี่ไม่แกะกล่องเลยนะครับโซนี่ ZV-E10 นะครับ อันนี้เป็นของศูนย์แท้เลยนะประกันนะอันนี้ประกันกี่ปีครับผม
ทั้งหมด15 เดือนครับ
15 เดือนเลยนะครับผม อันนี้แกะออกมาแล้วนะครับกล่องดูสิว่าสีโปรดหรือที่แม่อูอยากได้หรือเปล่านะฮะ เราจองไว้นานมากนะครับของขาดนะ
นี่เป็นพวกอุปกรณ์มาตรฐานเขาครับตัวป้องกันเสียงลม
นี่ ครับ นี่เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยครับผม
สายสะพายกล้องกับชาร์จผ่านตัว
สายมีสาย
Type C ตัวนี้
ไทซีตัวนี้ใช้ไลฟ์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ตัวนี้ใช้ไลฟ์สดได้ด้วยนะ นี่ของแรเลยนะครับนี่
สวยอ่ะ มามาดูสิมา
โอ้มาแล้วนี่ถูกใจไหมครับสีนี้ถูกใจนะมันเหมาะกับ ผู้หญิงสวยๆขาวๆใช่ไหม
ตอนนี้ต้องไปชาร์จก่อนยังไม่มีไฟนะเดี๋ยวไฟ
นี่ครับ ครับนี่เขาเอาแบตมา test ให้นะครับผม สีขาวนะดูดิสวยมากเลยกล้องสำหรับช่องน้องเฌอเบ็ทฟันนี่นะครับผมเดี๋ยวผมขอไปดูพี่เขาสาธิตรีวิวก่อนนะครับ